สวัสดีครับนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็พาสมหวังเข้ามาป่านะครับ วันนี้นั่งรถมา ขึ้นรถมานะครับ วันนี้ <laughs> ขึ้นรถมานะครับ ขึ้นรถมา มา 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 มาเร็ว ลงมาก็กินหญ้าเลยนะครับผม ลงมากินหญ้าเลยนะครับ สมหวังทักทายก่อนเร็ว ตอนเช้าเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีเร็ว เสียง สวัสดีก่อนเร็ว นี่ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อน สวย เออ นะครับ มาก็กินหญ้าเลยนะครับผม อันนี้ก็เอามาถึงแล้วนะครับ ตรงที่เลี้ยงของเรานะครับผม เพราะว่าบางวันมา บางวันเดินมาก็เหนื่อยนะครับ กว่าจะเดินมาถึง วันนี้ขึ้นรถมาเลยนะครับผม บรรยากาศนะครับผม วันนี้ฝนโปรยๆ นะครับผม เย็นๆ นะครับ ช้างน่าจะกินหญ้าดี กินได้ทั้งวันไม่ร้อน นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตอนเช้านะครับผม กับพังสมหวังนะครับผม มาเร็วมา ไปกินน้ำก่อน เดี๋ยวพาไปลงน้ำกินน้ำก่อน มา ลงจากรถก็มากินหญ้าเลยนะครับผม หิวมากเลย หิวมากนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ที่บุรีรัมย์นะครับผม เมื่อคืนฝนตก พ่อควาญอยากให้แต่ฝนตกนะครับ เพราะว่าแล้งมาหลายวันนะครับผม ข้าวจะตายหมดแล้วนะครับ ชาวนานะครับผม โอ้ นะครับ ก็นะครับผม วันนี้ก็มีสั้นๆ นะครับผม ให้พี่ๆ แม่ๆ ได้ชมอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ทางช่องพังสมหวังนะครับ วันนี้เราจะพาไปเลี้ยงแล้ว ไปกินน้ำกินนี้นะครับ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย